เป็นไร
กูกลัวเหยียบระเบิด
ผู้กององอาจกลัวเหยียบระเบิด
เออ
กลัวเหยียบระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ภารกิจนี้เรามากันกี่คนเนี่ย
สี่ สอง
สี่คนครับ
สี่คน
ครับ
นับหนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
พอ ขาดสองนี่หว่า
โอ้โหขมับแม่งเลยผู้กองต้องนับตัวเองด้วยดิ
โอ๊ย เออ นับหนึ่ง
สอง
สาม
กี่คน
เออ ขาดหนึ่งเว้ย เฮ้ย อีเกิลวันไปไหนเนี่ย ฮะ
อีเกิลวัน
ไปไหนอะ
Eagle One เรียก Echo One เปลี่ยน
วิทยุ
คืองี้ Eagle One เราจำวันผิดเราเลยตกเครื่อง ภารกิจ Tiger X ครั้งนี้เราคงไปร่วมด้วยไม่ได้
อ้าว
แต่เราอยากไปด้วยใจจะขาดอะครั้งนี้ Echo One คงต้องลุยเองแล้วแหละเปลี่ยน
อ้าว
อ๋อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งแผนที่อยู่ที่เขาอะ Eagle One ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ
เอา
ส้นตีนเลยไง ไอ้ไอ้อื้อหือไอ้อีเกิลวันไอ้ชั่วไอ้นรกไอ้เฮ้ย ไม่มีแผนที่แล้วเราจะไปถูกยังไงวะ ช่วยกูด้วย
กอง
ช่วยกูด้วยฮะ
มีสติหน่อย ลืมอะไรไปเปล่า
ลืมอะไรอะ
เรามีพรานในตำนานนะ พรานที่ยิ่งใหญ่ รู้แม้กระทั่ง ลมหายใจของสัตว์ทุกชนิด
โอ้โห
แยกเฉพาะตัวผู้ตัวเมียได้
โอ้โห
รู้ทุกซอกตารางนิ้วของป่านี้ แม่งไม่รู้อยู่เรื่องเดียว
คือ
มึงเอาไก่มาทำไมเนี่ย
อ่า
เอาหมู่บ้านค่ะเนี่ย เด็กผู้ชายเกิดมาคนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องถือไก่แล้วหนึ่งไม้ ไปไหนมาไหนมันก็ต้องถือไก่แล้ว
อ๋อ
เออแค่ไก่ไม้เดียวรักษาไม่ได้มันจะทำมาหากินอะไรวะ
แล้วมึงจะกินเมื่อไหร่เนี่ย
ก็กินตอนนี้แหละกินละ
ฮะ จริงเหรอเนี่ย
ก็เสร็จงานแล้วค่อยกิน
ภารกิจสำเร็จค่อยกินเหรอ
ใช่ใช่
ลาแดกกันพอดี
คือกูว่ากว่าจะได้แดกนี่ลาน่าจะแดกไปก่อนแล้วมั้งฮะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมเองก็พอมีวิชาเหมือนกัน
นั่นสิจ่ามีวิชา
พี่ ใช่เพราะพี่ลืมบทเมื่อกี้
ไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลืม กูเลยขยี้ไก่อีกหน่อยนึง อยากจะลากไปแดกในน้ำนั่นแหละ
ผมเองก็พอมีวิชาอยู่เหมือนกัน
เออ
ป่าแห่งเนี้ยมันไม่ธรรมดานะ ตอนเด็กๆอ่ะ ผมเคยมาลาดตระเวนแถวเนี้ยแทบเอาชีวิตไม่รอด
แต่ตอนเนี้ยนะ บนเวทีเนี่ย มันคือป่าเดียวกันว่ะกูดูไปแล้ว
เข้าเรื่องนั้น คือป่าเดียวกัน
ป่าที่นี่เป็นยังไง
ป่าที่เนี่ยเป็นป่าอาถรรพ์
อ่า
กลางวันน่ะมันแค่หลอก
อ่า
กลางคืนน่ะ เล่นเองยังพูดผิดเองเลย อันนี้เป็นมุก
อ๋อ
แต่ลืมจริง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กลางวันเป็นไงนะ
กลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริง
โอ้
ทุกคน
มา
เชื่อผมคุกเข่าเดี๋ยวนี้
โอเค โอเค ได้เลย
ผมจะทำพิธีเปิดป่า ขอทำพิธีเปิดป่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเอ่อทหารไทยยินดีรับใช้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม ผมผู้กององอาจครับ
เอ่อค่ะ คือคือหนูหลงป่าค่ะพอดีหนูมาเที่ยวกับเพื่อนนะคะโดน
โอ้ ครับ
หนามเกี่ยวไปหมดเลยค่ะพี่
หนูหลงป่าแต่ว่าผู้กองหลงหนูอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ผู้กอง ผู้กอง
อะไร
ถอยมา
ถอยให้โง่สิควายเอ้ย หนูโดนอะไรเกี่ยวมาคะเนี่ย โถตรงไหนบ้างอะ
ตามแขนนี่เลยค่ะ มีขาด้วยนะคะ
โถโถ
ตรงเนี้ยค่ะ
กูตายแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็มีนะคะ
เอ๊ะแต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นแผลอยู่แล้วนะจ๊ะ
เออ
ผมให้เล่นประมาณนี้พอนะ
อะอะไรนะ ยังไงนะ เฮ้ย
แล้วบอกรีบเล่นรีบเลิก
อย่าอย่ามายุ่ง ต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วยเราต้องช่วยเขา
ผู้กองดูจากสภาพมันอะ
อะ
เยอะมากเลย เยอะมากเลยนะ
คนป่าอะไรแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วกลางป่ามึงมาเดินปากแดงขนาดเนี้ยมันเป็นไปได้ไงใช่ไหม
ใช่
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อย
เฮ้ยมึงไม่มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอไม่ได้โชว์ความเป็นพรานทุกตารางนิ้วเลยเหรอวะ
ก็พูดใช่นี่ไง เฮ้ยเนี่ยได้กลิ่นอยู่ได้กลิ่น
กินอะไร
กินอะไรอ่ะ
สมิง
ฮะ
เสือสมิงเนี่ยสมิงสมิงสมิง
ไหน เนี่ยเหรอ
โอ้โทษ
เดี๋ยว
อย่าบอกนะนี่คือเสือสมิงเหรอ
เดี๋ยวเขาทดสอบก่อน
อันนี้ทางทางทาง
อุ้ยอันไม่ใช่เสือสมิง อันนี้เสียวเสมอแล้วเนี่ยเออ
ทางเขาเลยข้างหลังเนี่ย
มึงปล่อยกูมาเองเออช่วยไม่ได้จริงๆเออ
กอง
ฮะ
อยากรู้ไหมว่ามันคือเสือสมิงอ่ะ มันคืออะไร
คืออะไร เฮ้ย อย่านะ อย่าทำอะไรนะ
เนี่ยตกท้องช้างหรือว่าเวลาล้วงแล้วมันล้วงยาก
เฮ้ย
จุดไฟแช็กให้ดูหน่อยเด้ถ้ามึงเป็นคนจริง
อะไรวะ
ๆอ่ะ ดูมาดก่อน
เอ้าไม่เห็นเหี้ยเลย นี่ไง นี่กูก็จุดได้เนี่ย เป็นไรอ่ะ
นู่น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 
มับแม่งเลย
โอ้ย
เคยดูคลิปมั้งป่ะเนี่ย เวลาเขาทดสอบเสือสมิงอะเสือมันกลัว กลัวไฟ
ดูแต่คลิปอย่างอื่นนะที่คลิปแบบนี้ไม่เคยดูเลยเออ
มีวิธีหนึ่งผู้กอง
ทำยังไง
มองลอดวางขา
ก็ไม่ใช่เรื่องยากเอออุ้ย ต้องทำยังไงอ่ะ
มองลอดวางขา
เอาไม่ห้ามอีกนะ <laughs> เดี๋ยวไม่หยุดเลยนะเนี่ยฮะ ไหนอ่ะ
พอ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 
ฮะ
หมดเวลาเล่นกับมึงแล้ว อีเสือสมิง
เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย
นามาพยัคฆราชาคะ
นามาพยานามานา
ไม่ต้องกลัว
นามาพยัคฆ
ไม่ต้องกลัว
นามาพยานาพยา
ราชาคะ นามาพยัคฆราชาคะ
นามาพยาก็ราชา
อย่านะ อย่าทำอะไรน้องนะ
นามานามานะโมนะโม
นามาพยัคฆราชาคะนามาพยัคฆราชาคะนา
อย่า
มันมัน
มาพย
มันท่องอะไรก็ไม่รู้อะค่ะช่วยหนูด้วยนะคะพ่อค่ะ
อ่ะ
มันทำอะไรเนี่ยก็ไม่รู้ค่
โอ้โห เรียก อย่างนี้เรียกอย่างนี้เลย
เป็นผัวเลยอ่ะ ช่วยด้วยผัวขาเลยอ่ะ
บอกเลยยังไงยังไงมึงก็ทำอะไรน้องไม่ได้ กูบอกแค่นี้แหละ เออ
อีเสือสมิง มึงทนคาถาไม่ได้หรอก อังกอร์ช่วยกันท่องนามาพยาคาราชาคะนามาพยาคาทาราชานามาพยาคาจาราชานามาพยาคาราชาคะนามาพยาคาราชาคะ
เนาะ น้ำมาน้ำมาอะไรอ่ะ
พวกโอ๊ยโอ๊ย
จ่าเหี้ย
เอา
รู้ชื่อจริงกูได้ไง
กูจะแดกพวกมึง
โอ๊ย
เฮ้ย อย่าทำจ้า
เดี๋ยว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 
ให้
เฮ้ย
ให้มันกินกูเถอะ ให้มันกินกูเถอะ
เดี๋ยว
ปล่อยกูไปเออ
วิจูวิจูวิจู
มันผิดพลาด
อ่ะเฮ้ย
เอ็กซ์ลงผิดตำแหน่ง ไม่ใช่เสริงสาร ตรงนั้นดงขโมด ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ไม่มีอะไรที่อะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่มีเหรอวะเนี่ยฮะ อันนี้คนก็เต็มเลยนะเนี่ยฮะ
เอาผิดที่ไง
โอเค ประมาณเนี้ยนะ
อ๋อ
คัดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เสียง.